ก่อนเดินทางครับมื้อนี้พ้อกันอยู่พระประแดงอาเขต
อุ้ยน้องขอโทษ
สามแยกพระประแดงอาเขต
มันบ่มีครูอ่ะ นี่เด้อันเป็นครู
แวะซื้อของจักหน่อยครับ มื้อแลงกับพี่น้อง มื้อแลงมีกลุ่มปิดนำเด้เนาะ กลุ่มปิดมื้อที่สองเนาะ พี่น้องเบิ่งได้ทางกลุ่มปิดก็ได้ครับ ถ้าบ่สะดวก เงื่อนไขเดิม บัญชีเดิม
เพิ่มเติมคือโชว์เดิม
เอาแองจี้ไปไส แม่ยุ้ยพ่อไพโรจน์ แม่ยุ้ยมามื้อที่เท่าใดแล้วนี่ครับ มื้อที่สามแม่นบ่
มีสามจ้ะ
ครับ
มาตั้งแต่วันศุกร์
มาตั้งแต่
คืนวันศุกร์
ระยองเนาะ
ระยองจ้ะ
ครับ ตามมาแต่ระยองครับ ซื้อหยังไปกินในรถบ่ ซื้อข้าวซื้อหยัง กินรองท้อง
เอาอย่างนี้
หือ บ่เอาดอก
มันจะกินอย่าง
นี่เด้ไข่ เอาไข่บ่
เอา พ่อไพโรจน์
ข้าวไข่เจียว
อ๋อ ร้านตรงนี้ไม่มี
ฮะ
ไหนกาแฟส้ม
มีกาแฟส้ม
วันนั้นเราเห็นสาขา
มีอยู่นี่แหละ
เออ
มี
ลองสั่งคนละแก้วแล้ว
เดี๋ยว
เอาแบบ
เอาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปสั่ง
ไม่เลยผมสั่ง
เอา สตาร์ทรถก่อน ลองสตาร์ทเบิ่ง เอาลองเบิ่ง
เอ้า
เสียบเข้าไปแบบบิดเลย นั่น แอร์สิได้เย็นเปิด
จากกิโลบดอย่างเดียว
จากนี้ไปบ่ให้จับเบิ่ง
รู้ว่าใส่สิบกิโล
ลง ลงทางด่วนไปถึงพอดีเลย
ไปเลย
สามแยกพระประแดง เดี๋ยวเอาไก่ก่อน หนังสองถุงกี่บาท มีข้าวเหนียวไหม เอาข้าวเหนียวสองห่อ ข้าวเหนียวสองห่อ ฮะ
ขายเป็นสิบบาท
ใช่ใช่สองห่อห่อละสิบ อันนี้ของผู้ใดสั่งไว้
ของพี่มอน
อ่ะ เอาใจลงนั้นเลยก็ได้
แพ็คโครงไก่ ก็ยาว ยาวมาก ว่าต้อง
คิดคิดรวมกันเลยทั้งหมดเลยครับ
เอา ปลายมันออก
กระบอกไทยนะ
แต่ว่ามันยังไม่เข้ากัน
<laughs>
เข้าแต่ต้องค่อยๆตัดไป ประมาณนี้ ประมาณนี้
ร้อยสิบ
ตัดออกประมาณนี้
หมอนหมอนเอาน้ำกันนะอ๋อจะเอาให้อีก
เอาไปกินได้ไหม
เดี๋ยวรอแองจี้ก่อน ขอไปโหลด
ตังอยู่เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจว่าสิมากินเนี่ยนี่แต่ว่าคิวเต็มไม่เต็มมือเลย
กินในรถก็ได้ตัว กินเล่นๆไป ลองท้องก่อน
ได้เป็น
รอแองจี้ก่อน
เอาทันใดคลิปเดียวได้มือเนี่ย
เออ แมนแมนอ่ะจังหน่อยนะ
จะผลงานเพลงหาพี่แองจี้มากก่อน
มื้อแลงก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อน พระประแดงอาเขต หรือว่าสามารถรับชมได้ทางกลุ่มปิดครับ
จ้า
มาแล้วแองจี้ได้หยังมานอนน่ะ
กาแฟ
หือบ่ได้กล้วยบ่
โอ้เขาลืมกาแฟตัวเอง
เอ้า
เอาแค่รถ
สั่งกาแฟไว้ลืมบ่
แม่น
อ้าว เขาเฮ็ดให้แล้วบ่
กำลังเฮ็ด เอามาเต้นหน่อย บนอยู่มาเต้นหน่อย เต้นคลิปเดียวฟังเอาไปงาน เอาพี่กับ
ค่ะ
เสื้อ
อีหล่าก็สิบอกว่ามื้อแลงอย่าลืมมาให้กำลังใจหล้าหลายหลายเด้อจ้าเด้อ
จ้าแยกพระประแดงอาเขตจ้า
แยกพระประแดงอาเขต แล้วก็อย่าลืมค่ะวันที่หนึ่งพฤศจิกาค่ะพี่น้อง
บุญกฐิน
บุญกฐินบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
บ้านน้องครูที่วัดบ้านน้องครูจ้า
แม่นค่ะ มีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็หลังจากที่เราเต้ยลาแล้วก็สิเป็นรถแห่ต่อ
ว้าวรถแห่นี่เสื้อไผ่บ่
รถแห่นี่แห่จ้ะ
บ่ซื้อไฟแล้วเขาหมดแล้ว
น้องหูเราบ่ บ่หมายความว่า คณะใดไหม
ยังบ่บอก
เออ ยังบ่บอกว่าของทีมใดแม่นบ่รถแห่
แม่นจ้ะ
ว้าว อุ๋งอิ๋งขึ้นรถแห่บ่
หอมหอมหอมใส่สูทเพชรแล้วขึ้นรถแห่เลย
นี่ใส่สุดเตยล้านละขึ้นรถมันยิงขึ้นได้บ่ล่ะลูก
คือคือบ่เอาจังซี่เตือนแล้วแล้วหกโมงปั๊บติดเครื่องรถแห่ต่อ
เออเลิศ
แม่นจ้ะ
เอา
แมน
เฮ็ดจังซั่นล่ะ
เอาสารเลย
เสื้อผ้าก็บ่ได้เปลี่ยนอยู่เดะพ่อ
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เฮาก็ยาวต่อเลย
ตัวเดียวจบเกมไปเลย
รวดเดียวจบเกมไปเลย สรุปว่า เตยล้านยาว
ค่ะอย่าลืมมาให้กำลังใจหลายหลายๆเด้อจ้ะมื้อแลงบ่มีฝนแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันตกไปแล้ว
บัตรแข็งเด้อจ้าพี่น้องบุญกฐินน้องอิงร้อยยี่สิบบาท
ทางไหนเลยครับทาง
ทักได้เลยเด้อจ้าทางเพจ
เดี๋ยวส่งให้ครับตอนนี้ส่งไปไลน์ละ
ส่งไปหลายบาทแล้ว มีสิทธิ์รับรางวัลทุกบัตรทุกใบเลยนะคะ
บ่มากอะรุ่นเลยรางวัลใด
ไม่ต้องมาก็ลุ้นได้จ้า
ค่ะ ไปพ้อกันหน้างานเด้อจ้าเด้อพ้อกันหน้างานเด้อจ้า
ทักเพจพ่อแม่ได้เลยจ้า
บ๊ายบาย
ว้าว